สูตรลับเมนูกินคู่กับแบรนด์ซุปไก่สกัด
เตรียมพร้อมทุกเช้า อร่อยง่าย ใครนอนดึกตื่นเช้าอยากให้ลอง test มาให้ละ ใครสายนมลองอันนี้ แบรนด์ซุปไก่สกัดกับนมกล้วยเมจิ อร่อยเข้ากันมากกินได้ง่ายเลยทีนี้
ซุปไก่ไปเสริมให้กลิ่นและรสชาติของนมเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมด้วยนะ
เท่าที่ลองนี่ mix กับนมรสไหนก็อร่อย ได้ประโยชน์ทั้งจากนมและซุปไก่สกัดไปเลย ต่อไป
แบรนด์ซุปไก่สกัดกับโยเกิร์ตเมจิรสอาซาอิเบอร์รี่
อันนี้แปลกใหม่แต่ดีมาก
เปรี้ยวเข้มข้นทำให้กินซุปไก่สกัดได้ง่ายมาก
สายสวยถูกใจแน่นอน เอามากินคู่กับของคาวก็ได้นะ แบรนด์ซุปไก่สกัดกับโจ๊ก อันนี้อร่อยเข้ากันมากจนงง
ใส่แบรนด์ซุปไก่สกัดแล้วช่วยเพิ่มความเข้มข้นของรสชาติได้ดีเลย
เป็นโจ๊กรสชาติเข้มๆ อร่อยกินง่ายแถมยังอิ่มท้อง แนะนำเลยสำหรับคนที่ชอบลองอะไรใหม่ๆ และอยากได้ประโยชน์ด้วย เตรียมพร้อมทุกเช้าอร่อยจริงกินง่ายจริงตรงปกไม่จกตา พร้อมลุยงานต่อได้ทั้งวัน แบรนด์ซุปไก่สกัดจะ mix กับอะไรก็พร้อมเต็มที่ได้เลย
ได้ประโยชน์จากแบรนด์ซุปไก่สกัดเหมือนเดิม เพราะมีคาร์โนซีนที่เป็นไดเปปไทด์ขนาดเล็ก
ดูดซึมง่ายและมีวิตามิน B12
ที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมอง ไหนใครเคยเอาแบรนด์ซุปไก่สกัดไป mix กับอะไรบ้าง เม้นมาหน่อย